ออกกล้องหน่อย สวัสดีพี่ๆแม่ๆหน่อย พี่ๆแม่ๆพ่อๆหน่อย ส้มโอจะมาแกะกล่องนะคะ ซึ่งสั่งพัสดุมาก็จะมีทั้งของเล่น มีทั้งของกิน มีทั้งต้นไม้ มีทั้งอะไรต่างๆ ให้น้องอาเนียกันนะคะ อันนี้ค่ะเชือกให้น้องแมวกัด เพราะว่าคันฟันมากช่วงนี้ เนี่ย สนไหม เอาไม่สน สนต้นไผ่ สนต้นไผ่ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ น้องอาเนียมาแล้ว น้องอาเนียมาแล้ว อุ๊ย ยังไม่ได้เช็ดตาเลยมีขี้ตาด้วย <laughs> วันนี้นะคะส้มโอจะมาแกะกล่องนะคะ ซึ่งสั่งพัสดุมาก็จะมีทั้งของเล่น มีทั้งของกิน มีทั้งต้นไม้ มีทั้งอะไรต่างๆ ให้น้องอาเนียกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกันว่า อุ๊ย อาเนียเนี่ยจะเล่นไหม อาเนียจะกินไหม อะไรแบบนี้เป็นต้น เดี๋ยวลูกเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกันก็แล้วกันเนาะ มาลูก ไหนแนะนำซิว่าวันนี้เราได้อะไรกันมาบ้าง ซึ่งวันนี้นะคะ vlog นี้เนี่ยส้มโอขออนุญาตถ่ายเป็น 2 ช่องเลยก็แล้วกัน 2 เพจนะคะ ก็จะมีทั้งเพจ MeawFinn นะคะส้มโอก็เป็นแอดมินนะคะ ช่วยกันดูแลคอนเทนต์วิดีโอให้กับพี่ชายด้วยนะคะ พี่ชายเป็นแอดมินหลักเนาะ แล้วก็เพจของน้องอาเนียเองนะคะ กับอาเนียเหมียวนุ่มฟูเนาะ มาเรามาดูกล่องกันก่อน เริ่มจาก อันนี้ก็แล้วกันนะคะ อันนี้ก็ที่ซื้อมามีอะไรบ้างเรามาดู นี่เป็นตัวจุ๊บ เห็นไหมคะ มีตัวจุ๊บ เป็นตัวจุ๊บของเล่นของอาเนียเนาะ ซึ่งอันเนี้ยก่อนหน้านี้ซื้อมาให้แล้วอีกอันนึง แต่น้องก็เริ่มที่จะแบบพัง <laughs> ก็เลยหาอีกอันนึงมาแบ่งเบานะคะ จะได้เล่น2อัน ถ้าอันนั้นพังก็จะได้แบบว่าเล่นอันนี้ต่อได้ ส่วนอันนี้ก็ซื้อมาอีกอันนึงนะคะ ก่อนหน้านี้เราซื้อมาแล้วก็เอามาเช็ดหน้าเช็ดตาน้องนะคะ ก็เป็นสำลีสำหรับน้องแมวใช่ไหมคะ อันนี้นะคะใช้ดีมาก ใช้ดีมากจริง อันนี้ค่ะเชือกให้น้องแมวกัด เพราะว่าคันฟันมากช่วงนี้ เอ้า เขาให้มา2อันเหรอ แถมเหรอ หรือว่าเรากดผิด มีสีฟ้ากับสีชมพู นี่มีคนสนใจ ดมดมดมไปก่อน ต่อมา อ๋อ อันนี้เป็นลูกบอล อันเล็ก ตอนแรกมีอันใหญ่ แล้วคือเสียงเนี่ยดังกังวานมากนะคะ เสียงดังมาก ก็เลยซื้ออันเล็กมาด้วยอีกอันนึง อันนี้น่าจะเล่นแหละ เล่นแน่นอน ใช่ไหม อันนี้เป็น refill นะคะ ที่เรากิ้งกิ้งขนน้องกันเนาะ แผ่นรอง ความเย็นใช่ไหม เพราะว่าตอนนั้นน่ะพาน้องไปเที่ยวน้ำพุร้อนสันกำแพงแล้วเนาะ หอบแฮกๆเลย อะไรอีก อ๋อ อันนี้ที่กวาดเศษ เวลาน้องตะกุยตะกุยทรายอะไรอย่างเงี้ย ทำความสะอาดง่ายนะคะ เพราะปกติจะใช้ทิชชู่โกยหรือว่าใช้ไม้กวาดอันใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วพื้นที่มันก็เล็กๆเท่านั้นเอง ได้แบบนี้มาก็คือสะดวกดีนะคะ Rolling Babel อันนี้มาเล่นอันนี้เร็ว อันนี้มาดูอันนี้ก่อนเร็วเนี่ยมีของเล่นอ่ะโอ้นี่ไงนี่ไง อันนี้ต้องเล่นแน่นอนเลย เพราะไอ้กิ้ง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 ตรงนู้นก็คือได้ไปแล้วเล่นแล้วนะคะ อันนี้น่าจะเล่น อันนี้ก็เป็นบอลอีกอันนึง ต้องมีอีกสักอันอ่ะ อันเนี้ยเอาไว้แบบกิ้งได้ปัดได้ แต่ว่าไม่มีกระดิ่งไม่มีเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็จะมีอยู่นิดนึงเนาะข้างในอ่ะ เชือกที่ขัดฟันน้องได้ด้วยใช่ไหมคะ โอเค ปลอกคอ น่ารักลายกระดิ่งนะคะ น่ารักดี โอ้ไม่ใช่ลายกระดิ่งสิ เป็นลูกเป็ดนี่ น่ารักดี เดี๋ยวให้ลองใส่ดูนะคะ นี่ไง ป๊อกกี้ขัดฟันแมว ถูกไหม เดี๋ยวเราให้อันเนี้ยลองกัน กล่องแรกหมดแล้วหมดไปนะคะ กล่องถัดมาสภาพน้องอาจจะเยินๆกล่องหน่อย เพราะว่าวันนี้เนี่ยที่เชียงใหม่ก็คือฝนตกหนักมาก เราเข้าใจขนส่งเลยนะ เข้าใจได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้นะคะ อันนี้เป็นกลัวเรียกไม่ถูกเดี๋ยวขึ้นให้ ว่าเขาเรียกว่ายังไงขึ้นเลย ก็แพ็คมาดีอยู่นะ แต่ว่าน้องก็คงมีความยาวอะเนาะ พอน้องมีความยาวมันก็อาจจะแบบเลยๆออกมาข้างนอกกล่องในสภาพที่เย็นๆ แล้วก็จะเปียกฝนกันหน่อยไม่ว่ากันไม่เป็นไร อันนี้ อีกต้นหนึ่ง ไผ่ใช่ไหม มาแล้วเนาะ เดี๋ยวจะดูวิธีการดูแลด้วยว่าเขาดูแลกันยังไงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาทดสอบอันนี้กันดีกว่านะว่าเล่นไหมกินไหมใช้ไหมนะคะ เอามาแล้ว อันเนี้ยไปเอามา อันเนี้ยเล่นแน่นอน มานี่เร็ว อันนี้ อันเนี้ย อันเนี้ยมานี่เร็ว อันนี้มานี่เร็ว อันนี้มานี่เร็ว อ่ะ อันนี้ อันนี้ อ้าว อันนี้เหรอ อันนี้ไม่สนเหรอ นี่สนไหม เนี่ย สนไหม เอาไม่สน ไม่สนแฮะ อ่ะ สนต้นไผ่ ใช่ใช่ เล่นอันนี้แหละลูกดีไม่มีเสียงด้วย <laughs> ขัดฟันหนูได้ด้วยนะ นะ สนใจละ สนใจละ อ่ะ ลองสิ ลอง นั่นแหละ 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 ถูกต้อง เอา เอา เอาไหม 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 สนใจอยู่นะ วาง วาง อ้าว อะไรอ่ะ อ่ะ สรุปนะคะทุกคนแกะกล่องให้อาเนียวันนี้นะคะ ทั้งเพจ MeawFinn แล้วก็เพจน้องอาเนียนะคะ ดู 80% น่าจะสนใจแหละต่างๆเนาะทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นแบบว่า ของชงของใช้มันได้ใช้อยู่แล้วนะคะ พวกนี้ได้ใช้อยู่แล้ว แต่ว่าที่ยังไม่สำเร็จอ่ะก็จะมีนี่คงยังไม่เข้าใจว่าอะไรเนาะเพราะว่ายังไม่เคยเจอใช่ไหมแล้วก็เชือกคือเชือกก็ยังไม่กัดก็น่าจะยังงงๆอยู่ว่าอีหยังเนี่ยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะลองดูเนาะว่าสำเร็จตอนไหน โอเค วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่มาดูคลิปของอาเนียกันนะคะอ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายพี่ๆแม่ๆพ่อๆก่อนอาเนียบ๊ายบายเร็ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ทุกๆช่องทางของอาเนียนะคะ วันนี้อาเนียไปก่อนนะคะมานี่เร็วมาบ๊ายบายก่อนมาบ๊ายบายก่อนนะมาบ๊ายบายโอ้ตาย บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ อันนี้ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไม่เอาแล้ว บ๊ายบายค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย